อีเสียมแฉมายไม่ใช่คนเดียวที่หลงไปติดกับโตโน่เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วก็มีไปจีบเทรนเนอร์ส่วนตัวนางหนึ่งขายฝันอยากมีครอบครัวอยากคบด้วยชวนทำธุรกิจอาหารคลีนชวนไปดูบอลที่อังกฤษออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดอยู่มาวันหนึ่งจู่ๆโตโน่ก็เข้าไปกอดเทรนเนอร์สาวแล้วก็บอกว่าอยากคบด้วยแต่เทรนเนอร์เนี่ยไม่เล่นด้วยแล้วก็บอกว่าทำงี้ไม่ได้นะพี่มีแฟนแล้วนะโตโน่ก็เลยระบายเรื่องณิชาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ความฝันของเรามันคนละอย่างณิชาอยากโกอินเตอร์ณิชาไม่ได้อยากแต่งงานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ารักณิชาแล้วหรือนี่จะเป็นสูตรสำเร็จของเสือหิวคุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่านี่เป็นมุมหนึ่งที่ทางเทรนเนอร์สาวเนี่ยเขาเอามาเล่าให้อีเซียมฟังนะครับแล้วอีเซียมก็เลยเอามาเปิดแต่ทีเนี้ยต้องไปฟังฝั่งพี่โตโน่เหมือนกันนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับโตโน่นะฮะว่าเขาได้มีการทำอะไรแบบนี้จริงหรือเปล่าอันนี้ต้องรอทางโตโน่ออกมายืนยันนะครับแต่อันเนี้ยทางอีเซียมเนี่ยมีการโพสต์เอาไว้นะครับเนี่ยบอกว่าวายมึงแรงมากไม้ไม่ใช่คนเดียวที่หลงไปติดกับโตโน่ก่อนหน้าไม้เนี่ยประมาณกลางปีที่แล้วโตโน่ก็มีไปจีบเทรนเนอร์สาวคนหนึ่งนะฮะขายฝันอยากจะมีครอบครัวชอบอยากคบด้วยชวนทำธุรกิจขายอาหารคลีนจะชวนไปดูบอลที่อังกฤษออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดมีการชวนไปนั่นไปนี่ไปกินข้าวไปเดินเที่ยวห้างหนักเข้าวันหนึ่งอยู่ในรถกำลังจะไปกินข้าวจู่ๆโตโน่กอดเทรนเนอร์สาวคนนี้เฉยเลยแล้วก็พร่ำเพ้อว่าอยากคบกับเทรนเนอร์สาวชอบแต่เทรนเนอร์สาวนางเนี้ยไม่เล่นด้วยไม่หลงคารมก็บอกทำงี้ไม่ได้นะพี่มีแฟนแล้วนะโตโน่ก็ระบายออกมาบอกว่าเขากับณิชาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คบไปเรื่อยๆความฝันของเรามันคนละอย่างณิชาอยากโกอินเตอร์ณิชาไม่อยากแต่งงานเคยคุยกันว่าถ้าวันหนึ่งน้องเจอใครก็ไปได้เลยไม่รั้งอนาคตน้องเอาไว้ความรู้สึกไม่ได้รักณิชาแล้วแล้วก็ขายฝันกับเทรนเนอร์สาวอยากจะมีครอบครัวอายุก็ขนาดนี้แล้วอยากสร้างครอบครัวและแบบชอบ skinship เอะอะจับกอดอยู่ในยิมเลยนะเทรนเนอร์สาวนางก็อดทนนะเพราะโตโน่เนี่ยลงคอร์สไว้จน train ให้มันจบๆไปคือเทรนเนอร์สาวนางก็ดังอยู่นะมีคนมาจีบหล่อๆรวยๆกว่าโตโน่อะมาขายขนมจีบตลอดผู้ชายมันคงคิดว่าเป็นดาราใช้ความเป็นดาราเข้าหาผู้หญิงทุกคนคงง่ายหมดเทรนเนอร์สาวบอกโตเอ่อบอกโตโน่เป็นคนดูแลดี take care ดีมากถ้าใจไม่แข็งคงหลงไปกับภาพที่โตโน่สร้างแสดงให้ดูและภาพนี้โตโน่ขอซบลงที่เข่าบอกว่าพี่ขออยู่แบบนี้สักพักหนึ่งได้ไหมประมาณว่าเหนื่อยล้ามากอยากได้เธอเป็นที่พักใจเธอเท่านั้นคนเดียวที่ทำให้พี่สบายใจนี่นะครับก็เป็นภาพนี้นะเนี่ยอีเซียมลงเอาไว้นะครับอีเซียม เอส เอส ทู นะเออนะครับหลังจากนั้นอีเซียมก็คอมเมนต์บอกว่าพวกมึงไม่ต้องไปขุดเทรนเนอร์ดังคนนี้นะนางไม่อยากดังไม่อยากไปโหนกระแสนางอยากมีชีวิตที่ luxu ของนางไม่ต้องใช้กรุไปขุดด้วยคือแม่งสูตรสำเร็จของคนขี้เลยเอาแฟนตัวเองไปเล่าไปนินทาไปว่าลับหลังกับผู้หญิงคนใหม่ที่อยากวายคือเฮ่สุดอะแล้วณิชานางผิดอะไรทำไมต้องมาเจอคนเฮ่ๆที่ทำกับน้องแบบนี้